สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน <coughs> พ้อกันคลิปที่ 2 เนาะ ตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย กระดอกกระเดี้ย ผู้ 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 ไปจนสุดเลย เดี๋ยวให้เบิ่ง แต่ตอนนี้เฮาถ่ายเห็ดปวกพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นเห็ดปวก โอ้ ได้เคิ่งถุงบักใหญ่ แล้วก็บังเอิญมาพ้อเห็ดละโงกเนาะ ดอกกำลังพอดีงามเลย ดอกบานมีอยู่สามดอก กะหั้นดอกจูม เดี๋ยวสินับให้เบิ่งว่ามีจักดอก ดอกจูมเพิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 มีอยู่ 14 ดอกพี่น้อง บ่แม่นประมาณดอก เว้าอีหลีละ 14 ดอกเต็มๆ เลย โอ้ สุดๆ เดี๋ยวลงมือเก็บก่อน หักขากล้องก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตก ก็เก็บมาหลายหมู่อยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ย้านโทรศัพท์เพิ่นมีปัญหา คือหน่วยโตก่อนๆ นั่นละ ใส่ถุงไว้ถุงสุ่ม เก็บเห็ดปวกนี่แหละพี่น้อง ปีนะ ก็โทรศัพท์ยังใส่ซุมื้อนี้แหละ จอเส้นจอลาย เลี้ยวก็พอได้แต่หลิ้น เดี๋ยวถางไว้แป้นก่อน ถางแป้นก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ คักๆ พี่น้อง เอาลงมือเก็บก่อน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มันสวยพี่น้อง มันสวย งัดเบิ่ง ย่านเพิ่นอันนั้น ย่านตีนเพิ่นเลิก คันสิเบิ่งขวัดเอา เออ ขวัดก็ได้พี่น้อง ขวัดก็ได้ มันบ่เลิกปานใด เห็ดละโงกก็มันออกแถวโคกนี่แหละ ช่วงนี้ก็ ฝน วานนี่ก็มาเลาะน้อยเดียวหนึ่ง ฝนตก ป๊บเมือ เห็ดละโงกเหลืองสองสามดอก เห็ดปวกอันนั้นได้ประมาณดอกเดียว เห็ด โอ้ย หานพี่น้อง หาน เขี่ยก่อนมันสิดาด โอ้ย หานดาดนี่ปะโท เจ็บปะโทแล้วนี่ ย่านบ่พ้อเห็ดก็เลยถือถุงยางเอามื้อนี้นะ เพราะว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์เขาเจ้าได้แซวๆ โอ้ ตาสะออน ตะกี้ว่าสิมาเลาะตอนค่ำ มาฝนตก มาแป๊บเดียว อ้าว ดอกมันบัง จึ๊บ นี่เรียบร้อยพี่น้อง ไปต่อ จังสิเลาะขึ้นพู้นทางเทิงพู้น จังสิเลาะโค้งกลับลงมา ตอนนี้ก็พาพี่น้องเมือก่อนพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่ดอนป่าเนาะ นี่แหละ ได้ส่ำนี้แหละ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ เมือก่อน ลัดไปดอกพี่น้อง มาทางพี้ดอก ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง โอ้ เออ แล้วทางเทิงพู้น จักดอนได้แล้ว
ใช่ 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 ใช่
เขียดหยังน่ะ ใช่ อยู่
เอาหมดแล้ว
ไปสิไปเอาเห็ดเบิดจักเทื่อ <laughs> จูม ปลอปลาแลก็มี
บานก็มี
บานก็มี
เล่นนี่ได้เต็มกระโตก
มัน 2-3 โลนี่แหละ กะว่า
ไม่ใช่
ถือว่าได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หลายหลาย แล้วคืนนี้สบายดี